อยากเล่น จี ที เอ สี่ ในยุคนี้ แต่มันมักจะมีปัญหาที่พ่วงมาด้วยนะครับ ด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกม port จากคอนโซลปี สองพันแปด และด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมเก่านี่แหละครับ มันเลยมีปัญหากับคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ ปัญหาคลาสสิกจากการ port นะครับในยุคนั้นก็จะเป็นเรื่อง เอฟ พี เอส นะครับ ถ้าเกิดคอมใครเล่นแล้ว เอฟ พี เอส สูงเกินก็จะมีปัญหา โดยเฉพาะฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ในยุคนี้นะครับที่มันพัฒนามาไกลแล้ว cutscene ตัวละครกระตุกบ้างกด คิว ที อี Quick Time Event ไม่ติด หรือจะเป็นปัญหาเมาส์เกี่ยวกับอาวุธบางกระบอก ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น จี ที เอ สี่ ในตอนนี้ mod ตัวนี้นะครับจะทำให้ Quality of Life คุณดีขึ้นเยอะ ผมขอแนะนำ Fusion Fix Fusion Fix นะครับจะเป็น mod แก้ไขตัวเกม ปรับปรุงตัวเกมให้มีความทันสมัย และอัปเกรดคุณภาพกราฟิกของเกม ถ้าให้พูดหยาบๆว่ามันเป็นการ remaster จากแฟนๆ ก็ถือว่าใกล้เคียง ในด้านคุณภาพกราฟิกนะครับของ mod ตัวนี้ มันไม่ได้แบบหวือหวาหรือ require การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ หรือมีระบบ Ray Tracing เพราะจุดประสงค์ของ mod นี้นะครับคือการปรับปรุงเรื่องกราฟิกที่มันมีอาการแปลกๆ ในสมัยปี สองพันแปด อย่างเช่นแก้อาการบั๊กกราฟิกนะครับ เพิ่มลูกเล่น View Distance เพิ่มความคม เพิ่มเงาสะท้อน ลูกเล่นเงาสะท้อนก็ไม่ใช่ระดับ Ray Tracing นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นลูกเล่นแบบทำมือ ข้อดีเลยนะครับ มันก็คือไม่กินเครื่อง สามารถล็อก เอฟ พี เอส ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราต้องใช้ VSync มาตลอดระยะหลายปี หน้าออปชันการปรับแต่งกราฟิกนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะและก็ละเอียดด้วย รองรับเทคโนโลยีใหม่อย่างเช่นมี Anti-Aliasing นะครับ หรือการลบรอยหยัก สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ หรือ เอส เอ็ม เอ เอ ปกติออปชันกราฟิกตัวนี้ในเกม Original ของ Vanilla นะครับจะไม่มีให้เลือก น่าเสียดายนะครับที่ mod ตัวนี้ไม่มีออปชันกราฟิกพวก Upscaler หรือ Super Resolution หรือไอที่เรารู้จักในยุคปัจจุบันก็จะเป็นพวก เอฟ เอส อาร์ เอ็กซ์ อี เอส เอส หรือพวก ดี แอล เอส เอส อะไรพวกนั้น อาจจะมีอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับสำหรับ mod ตัวนี้ จริงๆ จะมีหรือไม่มีก็ไม่ได้เสียหายอะไร มีตัว เอ พี ไอ ให้เลือกแล้วนะครับ ระหว่าง DirectX กับ Vulkan แต่ เอ พี ไอ Option อันนี้นะครับผมไม่แนะนำอย่างแรงเลยนะครับให้เลือกเป็น Vulkan เพราะมันจะมีบั๊กนะครับที่ทำให้เราเข้าเกมไม่ได้เลย ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคนเดียว แต่พอไปอ่านในโพสต์ของ mod ตัวนี้ก็มีบางคนก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่า DirectX เก้า ของเกมนี้ก็ถือว่าเสถียรนะ ไม่ได้บั๊กหรือกระตุกอะไรมาก ส่วนในด้านพวก Quality of Life ด้าน Gameplay สิ่งที่ mod ตัวนี้ได้ปรับนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Full Support Controller แล้ว เลือกได้ด้วยนะครับว่าจะให้เป็นไอคอนแบบ Xbox หรือ PlayStation มี เอฟ โอ วี Slider ให้ปรับนะครับว่าจะให้จอเกมมันห่างขนาดไหน สามารถปรับมุมกล้องได้นะครับว่าจะให้มันอยู่ตรงกลาง หรือให้มันอยู่ข้างๆ เหมือนปกติ สามารถปรับได้ทั้งตอนเดินเท้าและตอนอยู่บนยานพาหนะ อาวุธ sniper เกมนี้ได้รับการแก้ไขสักที คุณสามารถเล็ง sniper แล้วเดินได้แล้ว และไม่มีปัญหาเรื่องเมาส์หนืดด้วย แถมสามารถเล็งแบบ Third Person ข้ามหัวไหล่ได้อีก ขอบคุณพระเจ้า อันนี้ถือว่าของดีมากๆ ซึ่งออปชันเหล่านี้นะครับสามารถเข้าไปเปิดปิดได้ตลอด และยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะนะครับที่ mod ตัวนี้ได้ปรับแก้ไปเยอะเลย ถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าเขาได้ปรับแก้อะไรไปบ้างนะครับสามารถเข้าไปดูที่เว็บเขาได้เลย เขาได้ list ไว้แล้วนะครับว่าเขาปรับแก้อะไรไปแล้วบ้าง สำหรับวิธีลง mod ตัวนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับ เข้าไปที่เว็บ Nexus Mod นะครับ และพิมพ์หา Fusion Fix โหลดตัวไหนก็ได้นะครับ จะเป็นไฟล์ zip หรือจะเป็นตัว installer ก็ได้สำหรับไฟล์ zip นะครับ ก็แค่แตกไฟล์เข้าโฟลเดอร์เกมสำหรับตัว installer นะครับ มันก็จะ detect ตัวเกมที่เราลงไว้อัตโนมัติ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ตัวนี้สำหรับใครที่เล่น จี ที เอ สี่ แล้วเจอปัญหาพวกนี้นะครับ mod ตัวนี้ช่วยคุณได้อย่างแน่นอน แล้วเจอกันในคลิปถัดไป ขอให้โชคดีและสวัสดีทุกคนด้วย